สิ่งมีชีวิตลึกลับที่เกลื่อนชายหาด ความลับและความเสียหายที่ซ่อนอยู่ใต้รูปร่างสีเงิน เห็นแล้วต้องตกใจ ชายหาดไหโข่วมณฑลไหลประเทศจีนถูกเหรียญเงินลึกลับซัดขึ้นฝั่งทำให้ผู้คนแห่ไปชมและสัมผัสจนเจ้าหน้าที่ต้องเตือนห้ามเข้าใกล้ เพราะนี่คือสิ่งมีชีวิตที่มีพิษร้ายแรง แต่เหตุผลที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังนี้มีความจริงที่น่าตื่นตาตื่นใจกว่านี้อีกมากมาย ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อมีแถบสิ่งมีชีวิตสีเงินยาวประมาณ 2 กิโลเมตร ถูกคลื่นซัดขึ้นมาบนชายฝั่งทำให้เป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่ก็เป็นสัญญาณเตือนอันตรายสำหรับผู้ที่คิดจะสัมผัส ซึ่งเป็นสิ่งที่หาดูได้ยากและได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวและคนในท้องถิ่น แต่คุณเคยสงสัยว่าสิ่งมีชีวิตนี้คืออะไรหรือไม่ คุณจะตกใจเมื่อรู้ว่ามันเป็นแมงกะพรุนพิษที่มีความเป็นพิษสูงแม้จะตายแล้วก็ตาม นายหลู่กังผู้อำนวยการสถาบันวิจัยพื้นที่ชุ่มน้ำตังกำในไหโข่วยืนยันว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้คือ แมงกะพรุนเหียนเงิน หรือบลูบัตทอน Blue Button Porpita porpita ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพิษสูงพวกมันอาจทำให้เกิดอาการแพ้ผิวหนังบวมแดง หรือรู้สึกแสบร้อนเมื่อสัมผัสถูกผิวหนังมนุษย์ เนื่องจากพิษยังคงอยู่แม้ว่าจะตายแล้ว และนี่คือสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่า กลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมต้องเร่งดำเนินการทำความสะอาดพื้นที่ แต่การทำงานเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะสภาพอากาศและลักษณะภูมิประเทศทำให้แมงกะพรุนเหียงเงินนี้ถูกคลื่นซัดขึ้นฝั่งอย่างต่อเนื่อง จนเจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องมืออย่างคราตักเก็บออกไปอย่างเบามือ แมงกะพรุนเหียงเงินนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่รวมกันเป็นฝูงๆและหลายร้อยตัวที่เชื่อมโยงกัน แต่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเอง แต่จะลอยไปตามกระแสน้ำในมหาสมุทรพวกมันจะปล่อยสารพิษเมื่อถูกกระตุ้น ซึ่งเป็นสาเหตุที่นักท่องเที่ยวต้องหลีกเลี่ยงพื้นที่ดังกล่าว แต่นี่คือสิ่งที่น่าสนใจและเป็นคำถามที่คุณอาจจะต้องการคิดถึงบลูบัตทอน Porpita porpita ถึงแม้จะมีรูปร่างและความเป็นพิษที่คล้ายกับแมงกะพรุน แต่มันไม่ใช่แมงกะพรุนจริง แต่เป็นไฮโดรซัวที่อยู่รวมกันเป็นโคโลนี Colonial Hydrozoa ซึ่งประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตเล็กๆ โซออยด์ที่แต่ละตัวทำหน้าที่แตกต่างกัน แต่ทำงานร่วมกันเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์ตัวหนึ่ง บลูบัตทอนมักพบที่ผิวน้ำหรือส่วนบนของมหาสมุทรและเคลื่อนที่ไปตามลมกระแสน้ำและน้ำขึ้นน้ำลงในทะเลจีนมักพบตามแนวชายฝั่งของมณฑลกวางตุ้งฝูเจี้ยนและเจ้อเจียง ซึ่งสามารถรวมตัวกันเป็นแพขนาดใหญ่บนผิวน้ำและเมื่อมีลมพัดก็จะถูกซัดเข้าสู่ชายฝั่ง แต่นี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุด การที่บลูบัตทอนมีความเป็นพิษสูง แต่ไม่ใช่แมงกะพรุนจริงทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาและเข้าใจสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ซึ่งอาจมีความลึกลับและความเสียหายที่ซ่อน